ได้ยินข่าวว่าตอนนั้นได้เมียเด็กน้อยอยู่ว่า คือว่าติดผู้สาวบ่แม่นหรือว่า
เขาจะเอาไม้กินงู
คือว่า
ตอนนั้น
จะจิตจะว่าเป็นอะไรน่ะคือว่าเมียมีเมียเด็กเขายังไปหาเล่นสาว
เขาจนว่าเฮาว่ามันสิเป็นได้บ่
บ่คือเป็นไปได้บ่พ่อใหญ่
บ่แล้วเพิ่นเป็นได้นะ
อื้อมันความจริงอะไรบ่
ทางนั้นก็ ทางนั้นก็ไม้ทางนี้ก็ไม้เบิดงัวสองตัวตอนนั้น
บ่ทางเมียก็ไม่
ทางเมียก็ไม้ทางนั้นก็ไม้
เป็นไดพ่อตู้
หึ
คือว่ามีเมียน้อยอยู่
ทางผู้สาวก็ไม่
เขาว่าลาสิกินได้บ่จ้ะบ่ได้เลยเนาะกลางเว้นก็ไปเพื่ออยู่ชวนอ้อยว่ามันก็บ่เว้าเลย
โอ้ ผู้สาวนะบ่ไปเพื่ออยู่สวนอ้อย
เมียกับเจ้าจนว่าน่ะจะทูเอ่อเนาะ
พอ แล้วคือว่าเจ้ามีเมียแล้วยังมาเผื่อเนาะ
โดย
เขาว่าแนวใดซ้ำนี่ลาสิกินได้บ่นางอะนะ
พี่เหรอ
โอ
บ่ได้ได้เนาะ
พี่ลูก้ เออบ่จักว่าว่าเขามีเมียนะมีผัวนะ
ก็ฮู้จัก
ผู้จักอยู่
แต่ว่ามันอดบ่ได้บ่
เฮาน่ะมันอดบ่ได้แล้วไปอีไปเพื่ออยู่เนาะเออ
เพื่ออยู่บ่ โอ้เดี๋ยววัง
เออ ไปเพื่ออยู่ตอนเว้นก็ได้ฉันนี่แฮงอีหลีตุพายเนาะ
วัง
บ่แล้วเนาะ
เออ
บ่ได้ได้ได้ก็ไปอีไปเพื่ออยู่เนาะมันก็ทำ
บ่ ผู้ชาวเราไปเฮ็ดหยังหรือไปเขาไปเฮ็ดงานคือกันเฮ็ดงานชวนอ้อยแล้วเฮ็ดหยัง
บ่มาเอาผัวมาเอาลูกหลานบ่ขาเองนะ
เอาลูกเอาหลาน
เออเอาหลานลูกอ้าย
เออเออเออ
คนคำสว่างนี่
เออโตะ
อ๋อ
ทำได้ลงคอเจ้าก็ได้เนาะ
โย
พี่นะใครไปเอาหลานตัวเองยังเฮ็ดได้เนาะ
โอ้ย
พี่ลึกแท้ใจ
ว่าอี
ร้านไพ่ร้านไพ่หึ
หลานไพ่นะบ่
ร้านไพ่ได้มันเป็นร้านในร้าน
ปอ
ตู่พายจัดเนาะด่านไพ่
ไพ่
แต่ว่าด้านมาแล้วแล้วก็เขากิน
เออแต่เฮ้ย
เหล้าเรา กินเหล้าเก่งเนาะ
อืม
ซองตุกก็เบิด
อืม
เราว่าเรายอมใจเราเว้าแนวนี้นะ
แล้วกินบ่หมอเนาะ
ยอมใจ
อา
โอ้มีซองตุกโอ้ยเราก็เมาแล้ว
เรากินบ่
ว่าเว้า
เราก็เมา
เออ
เรากินแบบเฉยๆได้เลย
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้รู้สึกเลยนะ
เราก็เมาเราเว้าแต่ตัวแต่เตี้ยไปเลย
เออ เราจะเว้าอันนั้นแหละนะ
เออ
เราก็เมาหั่นล่ะ
ไม่ได้รู้สึกเลยเรากินแบบคือกินน้ำ
เออ
เบิ่งเรากินนะอยู่พุ่นเรากิน
อืม
เราว่าทำใจเราว่ากินยอมใจ
ยอมใจ
อืม อืม
อืม แต่เราก็แข็งแรงนะก็เห็นเลาเป๊กแบบนี้ว่าสิกินหลายนี่ก็บ่หลาย
อืม อืม
โอ้แต่ว่าเราแข็งแรงเมื่อก่อนข้อยเคยเห็น
เบิดเลยซองตุกนี่เนาะ
เห็น
เลาแต่สมัยเรามีเมียเด็ก
แข็งแรงแข็งแรง
เลาแข็งแรงอีหลีเลาอั่นป้านคันไร่คันนาตุ้มๆมาเลยเลาเอ้า
แม่น เฮ็ดฮอดเวียกกลางคืนนะแต่กี้น่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ว่า อา
ป๊า
นั่นแหละคนตะกี้เด้
เลาคนขยัน
เอาถามมึงดูแต่ว่าเราได้เมียน้อยเรายังไปยึดดินสาวได้เสียงูให้เขาเราถามกันไปเลย
เอ
เนาะ
ข้อยก็ได้ยิน
อๆๆ
ติดผู้สาวนะเออเรา
อยู่ได้ แม่นข้อย
โอ
ถามในบ้าน
เออ
ได้ยินได้
น้องหานนะ
้
เราเล่นเด้เราเป็นคนเล่น
อาเราเล่นเราเล่น
เออ
เป็น
เล่นได้
ขนาดมีเมียน้อยนี่มีเด็กน้อยเนาะ
แม่นบ่ เจ้าก็ได้ยินบ่
ได้ยินแล้วนะ
แม่นเราเอาเมียเราเล่นจนเสียงัวให้เขาก็ได้
โอ
เอ้อ เจ้าได้ยินผู้ใดเว้า
โอ้ยคนได้ยินแล้วเนาะเขามา
แม่น
อืม
สัมภาษณ์
เลาหลงมักเมียเขาบ่
เราเล่นกับเมียเขาเนาะอยู่สวนอ้อย
อืม
เออ
สุดยอดเลย
อืม
ตู้นี่
อ่าเราเราเล่นได้
ตู้นี่สายโหดเด้อตู้นี่นะ
อืม
ถ้าแม่นเราไปนำเลาตลอดน่ะบ่รู้เนาะ
อืม
เอ อ แต่เจ้ารู้นี่
ได้ยินเขาเจ้าว่าอันนี้นะข้อยก็ยังเฮาก็อัน
หาเบิ่งคลิปหาเบิ่งเห็นคลิปเลย
บ้านบ้าน
เอ่อ
บ้านลูกไผ่ข่อย
เอ
อืม
บ้านลูกไผ่ข่อยกับบ้านดงบางยางนี่เนาะ
อ เออๆๆๆ
เลาดิ้นอยู่หั้น
เราไปเขาสวนอ้อยนี่เนาะ
โอ้
โหดร้ายจริง ๆ ขนาดมีเมียน้อยอยู่ก็ยัง
เออยังเมียเด็กน้อยอยู่
อ่าเขาจะมีเมียเด็กๆยัง
ตู้พายนี่
ยังไปลอยเล่นเลย
เดี๋ยวจะถามเราจะให้ลานจะเรา
หลอยเล่น
เดี๋ยวเรามาเราถามให้เด้อ
จะคิด เออ
เออ
สำนีเนาะสำนี
เดี๋ยวคนมาเนี่ยเราจะกดเขาก็
หากอัน
เนาะ
อันนั้นนังอะ
นั้นได เฮ้ย เรามาแล้ว
อืมสนุกโทรมา
เรานั่งก่อนเรานั่งก่อน เรานั่งก่อนเรานั่งก่อน
เด็กไปนอนเปรผักนะ
บ่เจิดนะ อ๊าดโต
เคยยังแล้วเพราะว่าเขาจะ
โอ้ยทำลูกชายเจ็บเอวแหละ
ลมโทรศัพท์ที่บ้านนะสนุกโทรมา
เออ โต
แค่ว่าลมและเท่าบ่พัดพ่อว่าสิบ่ตายเนาะ
โอ้ เจอพญาตู้พาย
อ้าว
อ่าอ่าถามถามให้เด้อเด้อถามให้เด้อเด้อ
บ่นี่บ่เว้าอะไร หึ
เป็นตากล้องไว้อ่า
อื มโต เนาะ ตู้พายเจอ เจอคำคมตู้พายเป็นไดเจ้า
เออ คันบ่หนุ่มและเฒ่าบ่พันพ่อว่าบ่ตายเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นยังหนุ่มเพิ่นว่าสิบ่ตาย
เออ
อืมเนี่ยนี่หมดจะรอดหายความตายนี่มันบ่บอกคนใดได้
อืม
เออ
จักเป็นเพศวัยหรือว่าไทยหรือลาวหรือว่าขาวหรือสูงบ่ต่ำสูงก็ก็ตายได้
อืม
มื้อน่ะ
อืม
ตู้พาย
ตายหมดเหรอ
ผู้สาวว่าเจ้ากินเก่งว่านี่ กินน้ำต้มนี่
อืม
ได้เพิ่นให้บ่
เพิ่นร้าย
อ๋อ
เพิ่นบ่อยากให้กินปานใด
ไม่ได้หายดอกเราว่าเรากินได้เรากินแบบเฉยๆเราไม่ได้เมา
บ่ก็หลายอยู่ ที่วิไลกับเพิ่นก็ว่าโอ้ยเจ้าอย่าเลย
เออ แบบว่าเพิ่น
บ่บ่พ่อนี่ก็กินอยู่เด้ออัน
เพิ่นย้านเจ้ากิน บัดมาอยู่นำกันแล้วย้านเจ้ากินเลยเลยหั้นนะ
บ่บ่ตัวนั้นก็เลิกได้เนาะ
โอ
คำว่าเป็นเวียกเป็นงานก็กินอยู่
้
อันนี้นี่
สร้างสรรค์บ่
สั่งสรรค์ไปนะนี่
โอ
มาพ่อใหญ่
้
บ่ได้ลงบ่ได้ลงสติได้กินก็ว่าลงสติว่า
พ่อใหญ่
เออ
พ่อใหญ่
นะ
ใช่ได้ยินข่าวว่าตอนนั้นได้เมียเด็กน้อยอยู่ว่า คือว่าติดผู้สาวบ่แม่นหรือว่า
เขาจะเอาไม้กินงู
คือว่า
ตอนนั้น
จะกินจะว่าเป็นอะไรนะคือว่าเมียมีเมียเด็กก็ยังไปหาเล่นสาว
เขาจนว่าเฮาว่ามันสิเป็นได้บ่
ว่าคือเป็นไปได้วะพ่อใหญ่
บ่แล้วเพิ่นเป็นได้นะ
อื้อมันความจริงอะไรบ่
ทางนั้นก็ ทางนั้นก็ไม้ทางนี้ก็ไม้เบิดงัวสองตัวตอนนั้น
พอทางเมียก็ไม่
ทางเมียก็ไม้ทางนั้นก็ไม้
เป็นไดพ่อตู้
หึ
คือว่ามีเมียน้อยอยู่
ทางผู้สาวก็ไม่
เขาว่าลาสิกินได้บ่จ้ะบ่ได้เลยเนาะกลางเว้นก็ไปเพื่ออยู่ชวนอ้อยว่ามันก็บ่เว้าเลย
โอ้ ผู้สาวนะบ่ไปเพื่ออยู่สวนอ้อย
เมียกับเจ้าจนว่าน่ะจะทูเอ่อเนาะ
พอ แล้วคือว่าเจ้ามีเมียแล้วยังมาเผื่อเนาะ
โดย
เขาว่าแนวใดซ้ำนี่ลาสิกินได้บ่นางอะนะ
พี่เหรอ
โอ
บ่ได้ก็ได้เนาะ
้
โอ้ย
โย
แล้วคิดได้จังใดเนาะเจ้าก็มีเมียเนาะ
ตอนวันน่ะบ่ ไป
กลางเว้นเราโลด
ไปเผาอ้อยนำเจ้าน่ะ
เอ่อกลางเว้นในสวนอ้อยว่าพ่อใหญ่
อ่า
ป๊า
อยู่สวนอ้อย
ลาก็เลยป้ากับผัวแล้วนี่ก็ผัวก็ลูกหลานตัวเองแหละเนาะ
โอ้โธ่
เอาน้ำใส่นี่แหละต้ม
เออ
อ่า บ้านนี่สักสามสี่มื้อแล้ว
พี่ลึก หาได้ยินข่าวอยู่ในตอนนั้นว่าป้อประตูนี่เก่งไงนี่วะ
ลูกเมียก็ไปสืบได้แต่ไปเฒ่าเนาะ
ขนาดเมียมีเมียเด็กน้อยนะ
เออ แล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งรู้ เหิงเติบบ่หลังจากนั้น
มันมีผู้เว้า
เหิงเติบบ่
ทีแรกบ่จักว่าว่าเขามีเมียนะมีผัวนะ
บ๊อบ ก็ฮู้จัก
ผู้จักอยู่
แต่ว่ามันอดบ่ได้บ่
เฮาน่ะมันอดบ่ได้แล้วไปอีไปเพื่ออยู่เนาะเออ
เพื่ออยู่บ่ โอ้
เออ
เรื่อง
ไปเพื่ออยู่ตอนเว็นก็ได้
ฟังแล้ว
ฉันนี่แรงอีหลีตุพายเนาะ ผู้สาวไปเพื่ออยู่
หรือว่าเราอยากว่า หรือว่าพอเฒ่านี่เมียมีเมียเด็กน้อยแล้วเราชิเก่งจะเราเราลองเบิ่งบ่
ตัวนี้ก็บ่ฮู้เนาะเขาเขาว่าตัวหนึ่งมันจะได้เงิน
เออๆ โอ้
อ๋อเนาะแผน
ใหญ่เอ้า
คนคัดสว่างนี่นะ
แผนการน่ะเนาะ
ตุพาย
หึ
สิขอถามเติมอีกแบบว่าเรื่องส่วนตัวเนาะแบบว่า
อ่าลองทำมันจริงนะ
อืมๆ
อายุประมาณเท่าใด อั่น ผู้ไปเพื่อเจ้าอยู่ในสวนอ้อยน่ะ
โอ้ยหาก็ลูกหาก็ได้2-3ปีหนึ่งเนาะ
อายุของเพิ่นน่ะนะ
อืมจะวางเช้าหรือสิบ่ฮอดบ่ยังเลย
อายุฮะ
เออ
อืม
สิอายุหลายกว่าเมียหน่อยหนึ่ง
โอ
เออหลายกว่าเมียหน่อยหนึ่ง
้นึกว่าผู้เฒ่าบ่แม่นเนาะ
บ่เหลียว
สาวปีก็ธรรมดาแล้วเนาะ
เมียน้อยคือกัน เพราะตุพายยัง
มันก็น่า
อดใจบ่อยู่เนาะ
ว้าย
อะไร
แล้วคิดได้จังไดเนาะ
ตุพาย
ฮะ
ไปเพื่ออยู่ในอั่นสวนอ้อยตอนเว็น
เออ
จับตอนเว็นเลย
ว่าจักก็เว้นเลย
อ๊อเตอะ
วางเว้านี่คึกนี่ตอนนั้นเนาะ
โหดอีหลี
เขาจังว่าบะ
โอ้
ทั้งไผก็ว่าลาสิเฮ็ดได้บ่ซ้ำน่ะ
แตะกี้อะเนาะ แต่
หรือบางเมียเราคือดอกไผ่สิไปเฮ็ดซ้ำนั้นได้บ่
เนาะบ่ได้คิดแล้วเนาะของเมียมีมีเมีย
อืม
เขาบ่ได้คิดนะ
เด็กน้อยจำเนาะ
อือ
แล้วยังบ่ได้ไปยังได้เชียงงวยเขาอีก
บ้านนี่ก็ได้ไปเว้าเลยเนาะ
ๆ ยอมรับเจ้าก็
พี่เลิก
มันค่าเลยครับเนาะ
เออ
ป่อ
แบบว่ามัน
ของเว้า
เมีย
ต้องมี
นี่
เจ้าสั่นหัวเลยนี่
ผิดพลาดเนาะตู้เนาะ
แข็งแรงอีหลีแล้วนี่นะ
ว่าความจริงเขาบ่ตัวดอกเนาะ
เออเราได้ยินเราเบิ่งอยู่ได้ตอนนั้นไหน
คำตัวแล้วมันสิบาป ตัวละบาปนะ
ป่อว่าประตูภายเนี่ยมันธรรมดาเลยขนาดเมียมีเมียเด็กน้อยยังไปเล่นผู้สาวอีก
อืม
เราต้องแข็งแรงอีหลีเฮาว่า
เขาว่า ซ้ำนั้นละสิกินได้บ่เขาเจ้าคิดนะนะผู้เว้าใช่บ่ล่ะเนาะ
บ่
เออ
บ่ได้ได้ได้ก็ไปอีกไปเพื่ออยู่เนาะมันก็ทำ
บ่ ผู้สาวเราไปเฮ็ดหยังหรือไปเขาไปเฮ็ดงานคือกันเฮ็ดงานจนอ้อยแล้วเฮ็ดหยัง
บ่มาเอาผัวมาเอาลูกหลานบ่ฆ่าเองนะ
เอาลูกเอาหลาน
เออเอาหลานลูกอ้าย
เออเออเออ
คนคำสว่างนี่
เออโตะ
อ๋อ
ทำได้ลงคอเจ้าก็ได้เนาะ
โย
พี่นะ ใครไปเอาหลานตัวเองยังเฮ็ดได้เนาะพี่ลึกแต่ใจ
แบบว่า
ร้านไพ่ร้านไพ่
ว่าตู้
หึ
หลานไผนะบ่
ร้านไพ่ได้มันเป็นร้านในร้าน
ปอ
ตู้พายจัดเนาะด่านไพ่
ไพ่ จังว่าแล้วเนาะครับ
มันเป็นได้เนาะมันอดบ่ได้นะเนาะ
โยมันยิงกับผู้ชายไปใกล้กันเนาะ
พี่ลึก คือเขาว่าคือเขาว่าเนาะเนาะ
อืม
พ่อกับลูกกันเนาะคันใหญ่แล้วมาให้นอนนำกันนะเนาะ
เออ ตัณหาตามืด
พัง
เออตัณหาตามืดเนาะ
บ่
จังว่าซ้ำอ้ายน้องคือกันก็เป็นบ่าวไปเช้าเพิ่นบ่ได้ให้ไปตามหลังอย่างน้องได้
เออ
สินเชื่อแท้
มันเป็นบางคนว่าบ่พ่อใหญ่บ่น่า
มันบอกเป็นอยู่หากแต่ว่าเพิ่นบ่ให้แนวนั้น
มันเป็นบางคนน่ะเนาะ
กิเลสตัณหานะมันอยู่ในคนเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ให้ตามหลังอย่างน้อง
เออ
อืม
เพราะว่าใหญ่เป็นชาวแล้วไปไผไปมัน
โดยโดยโดย
เออๆ
ไอ้น้องกับแม่นังเทื่อกิเลสกระขึ้นมันบ่ได้
เออๆๆ
ไปบ่ให้ใกล้
เออเพราะว่ามันเคยมีประวัติเนาะ
อ่าประวัติอ้าว
ตั้งแต่โบราณ
เออแต่บุชมบูฮานเพิ่นเว้า
โอ
มันคล้ายๆกับอันนี้เนาะตูเนาะแบบ
้
อืม
ว่า
อืม
ขออนุญาตขอโทษขออภัยเนาะ
อืม
ไอ้ที่ว่าเขาว่าหยังก็ มันไม่ออกไปชันเข่าอะนะ
น่ะก็คือกัน
เจ้าบ่รับก็บ่ได้อะนะมันแนวนั้นนะ
ก็คือกัน
โอ
ในระห้ว่าง
เว้า
แม่น
อัน
เจิด
ความเราได้
ยังไม่ออกคู่มือนี่เนาะ
ต้มน้ำเยอะจังหน่อยน้ำพอจังให้
ลงไปจังหันบรรดุงพี่
ลาเล่าลวกให้
แม่นบ่
เออ แนวนั้นแหละ
จังหน่อยให้
มีผักบุ้งไทยมีบ่
พระน่ะมันบ่แม่นพระในจีซีเมนต์ไหน
มันแบ่งกินเบิดแล้ว
แม
เอ่
แม่นละวะ
น
อ
พระสดๆเลยเนาะ
พระชด
เออ
บ่พะใหญ่
ๆฮะ
เพิ่นมาเพื่อสิลายมือจะว่าว่ามือเดียวลายมือแล้ว
ถ้าอะไรจังหน่อยให้ลาลวกให้
โอ้โอ้หลายนะจนว่า
เนาะจะอดบ่ได้เนาะ สิจะเข้าเป็นเดือนหัวจักเนาะมันอดบ่ได้เด้อคนเนาะ
ก็บ่ฮอดพุ่นน้องเนาะ
4-5 มื้อแล้วเนาะ
บ่
มันอดบ่ได้เด้อเนาะ
เอออดบ่ได้แล้วก็เลยลำไปจักไป
บ่ฮอด
เยอะ
คัน
บ้านนี้
เคยเจ็บแอว
เว้าขออนุญาตตอนนั้นเขาสิทันเนี่ย
เออๆๆ
เขาสิคอหลานสาวอันลูก
เออ
อ๋อ
ขึ้นมาแต่เฮือนเนี่ยก็ห้าย
อ๋อ
มันอยู่ในเฮือนก็ขึ้นไปพาดมาแล้วในเฮือนเนาะ
นี่ฟังนี่
ป๊าพาในเรือนเลย
อืมพอดีเขามาทัน
เอ้า
อ๋อ
เออ
ลุงก็จะมาทันก็เลยได้เว่าก็
คนอื่นมาทันบ่
แต่ตัวลุงมันเองฮะ
ทันผู้นี้
เอ
ผู้นี้ใช้ส่ง
บ่หักตอนนั้นก็บ่ได้ว่านั่นหรอกเนาะ
อ
ลงไวแท้เจิด
เขาอยู่ในหาเขาก็มาจากความแก่
ลงไวแท้
เออ
เออ
มาพี่เลย
นึกว่าอยู่ชวนอ้อยว่าแม่นอยู่เฮือนเนาะ
บ่อยู่ในเฮือนตอนนี้ในเฮือนผัวเลย
เออเจ็บแอว
โอเค
บ่มันสิฆ่าเขาเนี่ยเนาะ
ก็เขาสิทันน่ะเนาะ
อืมเขาสิ
คันบ่ทันก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะ
บ่
แม่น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 
เออเอาๆหลังจากอันทันแล้วนี่ก็ยังมีการสืบต่อไปอยู่บ่หรือว่าอย่าเลยหยุดเลย
ก็ก็เลย เขาก็เว้าแหล้วเนาะบ้านนี้
อืม
เว้ามาผัดนั่นนั่นนี่เว้านั่นนี่ก็เลยมันยิ่งเว้าแล้วเฮาหลกบ่มีทางไปบ้านนี้
อ้าว
อ้าว
เออแม่หญิงบ่เป็นคนเว้าบัดนี้
ผู้หญิงเขาเว้าแล้วอะเนาะ
มันยิ่งเป็นคนเว้า
น่ะออกจากปากผู้หญิงแล้วก็
โอ้เจ้าก็เลยต้องยอมรับเบิดทุกอย่าง
ยอมรับทุกอย่าง
ยอมจำนนเลย
ว่าบ่ยอมเลยนะเนาะมันยิงเว้าแล้ว
ลิ้นบ่หลุด
อ่า
เออ
เขาก็เอางวดตัวหนึ่งเงินห้าล้าน
เออเขาบอกดีโหดอีหล
ทางจะโคตรก็ตอกไปแล้วเนาะ
ี
แล้วเจ้าคนทั้งเมียก็นำอีก
ทั้งงวงวดมดงัวสองโตว
นำอีก มันงวดจะโต
เงินเท่าไรเงินน่ะ
อันทางเจ้าโคอันทางนี่ห้าล้านทางน่ะสามล้าน
โอ้8 ล้านเงิน
เออ
เขาจะได้ซ้ำเดียวบ่เลยโว้ยเฮาอ่ะ
8ล้านงัวสองโต
แล้วว่าเท่าไร
คอยบ่ได้ว่าสิเอาเป็นลูกเป็นเมียบ่เจ้าบ่ได้ได้เฮาอ่ะ
อือ
หน้าที่นี่บ่พอไม้ได้ข่อยเนาะมัน
เออ
ธรรมดาเนาะ
ยิงไม้แล้วก็แล้ว ธรรมดาเนาะ
อืม
แม่นมันก็ไม่เล็กน้อยเนาะ
เขาคอย ขับคอยไปอยู่นี่มันแม่นเนาะความคอยลงอันนี้คอยลิ้นซื่อๆบ่เจ้าพอได้ใดเฮาบ่แพ้เขา
โอ้
บ่ได้แล้วดิ้นก็ประตูผิดแล้ว
อ่า
อ่ะจัง
เล่นตัว
สมมุติว่า
ว่าเลย
โตก็เพชรมาว่าเพชรว่า
สมมุติว่าเมียไปดิ้น
เมีย
โตมีลูก
เด้เอ้า
อยู่
มีเมียเนาะ
อ่า
คันผู้บ่าวผู้สาวบ่ปานใด
เรื่องเมียน่ะเฮาแต่งเขาเฮาบ่ได้เมียบ่ได้แต่งเฮาเนาะ
โอ้ยแม่นแล้วคนเรามันอยากเข้าข้างตัวเองเสมอนะแบบนี้
อ่า
บ่ตัวนี้มันก็แม่นบ่ฮะ
บ่ อันนี้นะเมียเขาบอกว่าตะไปลินนี่หรือว่าผู้สาว
เมียเขา
เนี่ย
เมียกับเจ้า
อัดโถ
หลานหลาน
ก็เลยได้ปะกันเลย
เว้ยมันกัน
หลานไพ่เดี๋ยวนี้
ห้างเท่ากับมือนี่ ร้านไพ่
จัดร้านไพ่เลย
ลานไฟ
จัดหนักเลย
บ่แม่นผู้อื่นนะลานไฟตัวเองเลยนะว่า
จัดค่าสวนอ้อย
บ่
อืมเฮานึกว่าผู้เฒ่าอายุชาวปลายเนาะ
โอ้ เด้อ
บ่เหลว้
โอ จะพอว่าแล้วสาวปลายนี่ก็ยังนมแล้วเนาะ
โอ้
ปอ
บ่แม่นหน้าแดงโหนๆอยู่บ่
แม่น
โท
ปกติและชาวฝ่าย
ขนาด 40นี่ยังหน้าแดงบ่เนาะพ่อ
แต่ถ้าสั่นมันยังแดงเนาะอันนี้เราความเก่าเนาะบ่แต่ผ่าน
นั่นก็ซ้ำผู้สาวแล้วเนาะ แม่น
อ่า
โดยโดยโดย
แม่นแม่นแม่นความเก่านะมัน
แม่น
มัน
เรื่อง
บ่
บ่เล่าจังไดมันเฮ็ด
ที่ว่า
จัดโหดอะไร
พิลึกแท้ขนาดได้เมียเด็กน้อยก็ยังไปจัดต่ออีกก็ว่าแข็งแรง
ตุภาย เจ้าอย่าเล่าโหดหลายเจ้าน้อยสาวสั่นย้านเด้
เออ
คนแข็งแรงอันนี้ฟังเว้า
บ่
บ่เรา
ญาติก็ญาตินะเนาะท่านสั่น
อืมคำธรรมชาติมันเนาะใจเรียกร้องเราอ่ะ
ญาติแล้วก็ญาติบ่ได้ว่า อันนี้ธรรมชาติเนาะ
อืม
เออ
เรื่องมันยิ่งกับผู้ชายเนี่ยเพิ่นจะว่าบ่ให้อีอีเพื่อกัน
โอ้
แม่
อ่า
เป็นไดพ่อตู้
กะกะมันก็คือว่าแล้วไฟฟ้ามันก็ช็อตไปแล้วเนาะ
โอ
เอาแล้
ไฟมันสอดบ่
ว
ย
มันช็อตได้
กระแสไฟมันยังแรง
อ่า
มันยังแรงอันนี้เออมันจวดโลด
มันจวดเลยแม่นบ่ โอ
โอ้
อันนี้ อันนี้ว่า
ย
เด้อ
ความจริงเนาะ
อ่า
อือๆๆ
คนละคนโอ้ยเห็นผู้ชาย
พอไวเลย
อืม
สามโมงครึ่ง
อ่า
โอ
จะให้เมื่อละ
ไว
อ่า
บ่จะให้เมื่อละบ่ตามก็ได้
เนาะ ไวเลยว่ะ
อ่า
ก็สามโมงครึ่ง
แนว แนวเฮ็ดได้จังได้แนวเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เด้อเนาะ
เออ
คือว่าหากาเพนหา
โอ้
แสดงว่า
กานะ
นะว่ามาแบบๆเนี่ย
พ่อตู้นี่
เนาะ
ตอนนั้นก็ถือว่า
ไว้เวลามัน
ชุดๆแหละเนาะ
ไหวเลยวะ
เอาชุดใด
สามโมงครึ่ง
อืมอืม
แล้วนี่เด้
แล้วมานอนคิดว่าตัวเองผิดอยู่บ่ตอนนั้น
คือว่าไวแท้
ยอมผิด
ไว้
อ่ะจบคลิปนี้ก็สิเมื่อแล้ว
เอาไวเลยหากาเพนเนาะ
เออ เออ
แม่น
บ่
เออ
อืม
สิมาโหดแท้อันพอตู้นี่
โอ้ยดังบ่
เออ
โอ้
ได้โลกนี่เนาะ
ค่อยว่ายังอันหนึ่งโมงสองโมงไม่ได้สามโมงไปยัน
เออ
กะกะมันอันนั้นแล้วพอจังว่า
สี่โมง ไวอีหลีเหรอ
บ่ไปเห็นอะไรจังว่ามันอันมีความดึงดูดกันอะไรจังว่าไปจัดซะ
ตัวนี้ก็บ่ฮู้เนาะ
มัน
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำ
เออ
เอาไปดัง
ผู้หญิงก็ว่าได้เนาะเป็นหยัง
เป็นน้ำผู้หญิงเป็นน้ำผู้หญิงได้
แบบว่าไปแต่ละ
มันไม่ได้เป็นน้ำลาว
เพราะว่าเขาเขาเขาให้ท่าเขาบ่
มื้อนะ
เออให้ท่า
ห่วยมันยั่วยวนเนาะเสือมันก็อดบ่ได้แล้วเนาะมันนี่เนาะ
มันเป็นน้ำผู้หญิงบ่แม่นเป็น
บ่ได้
โอ้โห
น้ำผู้ชายเนาะมันเพื่ออยู่ด้วยเนาะมัน
บ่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 ติ
แม่
บ่ติว่าเป็นนำผู้หญิงผู้ชายมันก็บางเทื่อก็อาจจะคือคือกันเนาะโตเนาะ
หมายว่า
แบบใดก็คือกัน
อ้าว
บ่ได้ต้องผู้หญิงได้เรา
มันต้องมีใจให้กันแหล้วถึงจะนั่นกัน
แบบ
ก็บ่กล้า
ได้
อ้
เพราะว่าลูกเมียเนาะ
จิตใจ
แม่แม่
อ
สิติผู้หญิงผู้ชายอย่างเดียวบ่ได้
เรามีลูกเมียต้องเป็นน้ำผู้หญิงเขาว่า
เป็นน้ำ
แม่น
บ่
มันยิง
เป็นน้ำผู้หญิงเพื่ออะไรเราก็อดบ่
ได้บ่เจิด
บ่มา
ได้บัดนี้
เจ้าเป็นผู้ใหญ่กว่า เจ้าต้องมีสติกว่า
เออเราก็บ่หานแล้วเป็นน้ำผู้หญิงเฮากะ
อ่า
เอ้ยมันบ่
เบิ่งได้
บ่
บ่
แม่น
สติ
แม่น
บ่
สติก็บ่อยู่ได้พอมันยิงนี่ไปเพื่อไปผัน
มันยิงเนาะต้องเป็นเป็น
เออ
เราเอง
นี่ไปเพื่อ
ผู้หญิง
แม่นแม่น
เออเอา
ขอ
แม่น
แล้ว
อนุญาตเนาะ
เฮาเป็นผู้บ่าวผู้
อ้าวๆฟัง
ทั้ง FC
สาวคือกัน
เออเออ
บ่ว่า
ใด
เออเอาเอาฟังฟัง
แม่น
ทั้งประเทศลาว
ฟังฟัง
เฮา
ประเทศไทย
เออ
ผู้บ่าวผู้สาว
เฮา
ฟัง
กันถ้าเขาเฮาให้เกียรติ
มันยิ่งไปเพื่อนบ่ได้ได้
หั่นน่ะ
เขา เขาก็ต้องให้เกียรติเฮาได้
โดย
เขา
โว้
อ๋อ
ก็บ่หันจับหันบายเฮาคือกัน
เฮาว่าฮักก็ว่าเฮาเนาะ
แม่น
อ๋อ
อ่า
บ่แม่นสิว่าเออเขาสิทันได้ทันปุบคือเจ้าไปไปจับไปลูบไปค้ำเขา
อันนี้ว่าตัวอย่างว่าว่า ว่าความคิดได้ละอาย มันจะได้เงิน
เขาก็จับลูบจับคำ
ไผสิหานเนาะ
จะได้เงิน
เฮาคือกัน
แม่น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 
เออ เป็นแนวนั้นเนาะ
ไหน
มันอดบ่ได้เลยเนาะก็เฮ็ดไปเลยคันได้เฮ็ดเทื่อนึงแล้วมันยามคือก็ควายน้อยกินก้าเนาะมันกินตุ้ยๆกิน
มันก็ขึ้นกับ คนเฮานี่แหละ แม่นแม่นความเราเว้าได้
อ๋อ
อะไร
คือคอยนายกิน
เฮ็ดให้เขาย่าม
อ๋อ
ก้าง
เขาก็ย่ามได้
เอา คาดว่าได้กินเท่านี้เท่าหน้าขยายอีกแมันบ่
แม่นความเราเว้าได้
วายมันแซ่บแล้วเนาะกินหญ้าอ่อนมัน
อืม
โอ
ก็แซ่บ
้ย
อันนี้นั่นนั่นได้
สุดๆเลยบัดนี้
แม่น้อย
เฮ้ยกิน
อันนี้บ่ได้เว้า
หัว
ยาอ่อนแล้วบัดนี้
อันนี้
คิวยังวะอืม
เว้าว่ามันเป็นไปเนาะ
ล่าจุไผหนึ่งเข้า
อืม
มันหนึ่ง
คำ
โต
เข้าอะไรบาด
มันยิงบ่ใกล้บ่เฮาก็บ่ได้สนใจปานใดเนาะ
ไผสิไปหานบอกกับผู้หญิงบ่ไกลเนาะ
แม่น
เอ้า
แม่น
บ่กล้าได้บ่ได้
คือถ้าสั่น
คือ
ขนาด
นี่แม่นบ่
ข่อย
ขนาดผู้บ่าวก็ยังบ่หานนะ
คือข่อยไปงานไปหยังเขายังบ่หารบ่จับ
สิไปจับไปบายนี่ห้วย
อืมมันอยู่ที่ผู้หญิง
บ่
เออ
เขาสิใส่ลายไปสีเฮาสิหามเนาะ
โอ
อ๋อ
้ แม่นๆ
บ่หารเฮ็ด
แต่ว่า
อันนี้ว่าว่าต่างคนต่างมีใจให้กัน
คือหมู่ว่าว่า
แม่น
อ่ามีอันนี้มัน
อืม
เออแนวนั้นหั้นนะ
มัน มันพอใจ
แม่ยิงให้ท่า
เออมันพอใจ
หั้นนะ
เขาได้
ให้กันเนาะต่าง
แม่
แม่ยิงให้ท่าเขาเขาเฮ็ดได้ได้
แม่นแม่นแม่น
จังว่าได้เฮาก็บ่เคยจักเทื่อดอก
เออคันบ่มีผู้หญิงบ่เฮ็ดเราเฮ็ดบ่ได้ดอก
อืม
แม่นแม่น
มันต้องเป็นนำผู้หญิงคนเราคิด
อันนี้เป็นน้ำมันยิงก็แม่นเนาะ
เขาไปเพื่อไปผันเราก็แม่น
แม่นแม่นเป็นนำแม่ยิง
เฮาก็มันก็เป็นเทื่อละเดือนพอได้มันอีมันชีอยู่
เพราะว่า
แล้วก็คิดว่าเขาสิเชื่อง
หั่นเนาะ
โอ
เออ
น้ำแล้วเนาะเอาคน้ทัน
แม่นคือข่อยเคยเห็นหมู่หั้นนะ
เอาเว้าง่ายๆ
ได้ๆๆ
คือข่อยเขา
ผู้นั้นก็อยากพิสูจน์ว่าเจ้านี่เก่งแท้บ่จั่งไปเอาเมีย
ข่อยนี่เขาบ่หารจับข่อยได้
อา
น้อย เนาะ
จังว่าเนี่ย
ชงชัยเด้นี่
บ่ สอ่าช่วงก่อนๆน่ะได้ยินเขาว่าว่าเจ้าหามี
ก็แพทย์สงสัยบ่
แม่น
ของดี และคนหลายๆคนอยากพิสูจน์ว่า
เออ
อ๋อ
มันแม่นแท้บ่
แล้วมี
บ่มี
แม่น
ยาดี
เออ
บ่มีเฮาเว้าบ่มีของดีนี่
แนวนั้นเนาะ
เออ
บ่
อือหือกูยนั่งพระมึงบ่อ่านคักได้จังนั่งคักแต่ลูกมันแตก
บ่ได้ยินข่าวว่าเจ้าเจ้ามีหยังก็เขา
เขา
ลูกเอ้ย
กอกเขาใกล้แม่นะพ่อใหญ่
เว้ามีของดีแล้วเฮาบ่มีบ่บ่บ่
บ่ลูก
ฮะ
เบิ่งเบิ่งแนมลูก
บ่ได้มีหยังบ่ได้มีหยัง
ได้ยินว่าว่าเอาจุ่มใส่น้ำหน่อยหนึงแล้วดีดทึบๆๆหมดคืนว่ะ
บ่ ตัวนั้นบ่มีดอกบ่ได้มี
เออ
อันนี้นี่ตู้พายกับตู้ก้อนนี่ว่าไผสิได้หลายกว่านี่ แต่ว่าตู้ก้อนนี่เราเว้าเองว่าเราได้ 78
อืม
อืม
จัก
อืม
แต่ว่าตู้พายนี่เมียเราเป็นคนออกปากเดะ
บ่เมียบ่คนออกปาก
อา
อ่า
เมียเราเป็น
ตัวพายบ่ได้ออกปากเนาะ
ตู้พายก็เชียร์หมู่อีกเดะ
อืม
อ่า
โห
ตอนนั้น
เมียบ่ว่า
ตอนนั้นสามมื้อบ่ได้กว่าจะฮู้จักได้
ตู้พายจัดหนัก
เมื่อแล้วก็ตีนยันเข้าป่าโลดแหล้วเนาะ
เออตู้พายจัดหนักเมียเว้าฮะ
ว่าเอออย่างงี้ตะวันหายเมียนว่าตันเนามันเนาะ
เออ
บอกคักเลยว่ะ
อันนี้ขออนุญาตบอกคำเนาะ
โดยโดยโดย
จัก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 เทื่อก็เพิ่นว่าจอนน่ะจักจักเทื่อก็
เพิ่นว่าว่าได้เจ็ดแปดเทื่อว่าตอน
เออ
ว้า
เมียได้เว้าฮะ
เมียคันเมียเว้านี่สิเชื่อ
แต่ว่ายังไม่ได้ออกจากปากตู้เนาะ
เมียเว้าได้
อันนี้ผู้หญิงเว้านี่
คอยนี่มาเฮ็ดสวนอยู่ตลอดแต่ละมื้อเนาะ
น่าเชื่อถือกว่า เออ
โดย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 
จนว่าสามสี่มื้ออันร้านเคยก็อยู่อย่างเอ้าพ่อใหญ่เฒ่าจันวานน่ะเด้
เมียเว้า โดย
โดยโดย
คอยเบิ่งในคลิปว่าเขาไปสัมภาษณ์วานนี่ว่า เจ้าได้สี่เทื่อห้าเทื่อแปดเทื่อ
โอ้โฮ
ว้ายเมื่อบ่แรงก็กินยันเข้าพาลงแล้วเนาะ
ว่าแน่ โอ้โฮ
อ้าวตีนยันเมียนะ
เออยันเมียไปหาแม่เฒ่า
เอ้า
มึงจะว่ามึงแล้วนะมันหื่นแหงเนาะ
เออ
แม่น
อันนี้
เว้าเรื่องในมุ้งให้ฟังเนาะ
เออว่าเพื่อเก่าเออว่าความเก่า
อืมว่าใครขี้นาบ่
ว่า
คล้ายกีนา
บ่สมควรสิเว้าออกในคลิปหั้นนะ
ใครขี้นาอืม
อ่า
ธรรมดาเมียน่ะบ่ต้องเว่านั่น
เราก็ต้องให้เกียรตินะ
เนาะ
เออ
ถึงสิได้น้อยได้หลายก็บ่ต้องเว้าออกไปหั้นนะ
มาในผู้ประสัมภาษณ์กับเห็นบ่อันเราก็ไปขอโทษก็ได้บอกเตียง
นี่กัน
โดยโดย
ทองได้
ยาแล้ว
และ
เออโดยๆๆ
มันเลิกกันเนาะ
แม่นตอนนั้นเราก็ยังทันเฮ็ด YouTube แต่ว่าเห็น
เออ
แล้วเพิ่นก็ออกมาแก้ว่าตู้
เห็นเห็นเห็น
ค่อย
พายนี่ลุกเหี่ยวให้ซั่นแล้วเพิ่นก็เลยแก้ไป
เดือนเก้าเดือนเก้าสิรับนี่
789นะ
เดือดเกาจีดับ
ปีนั่นนะ
เออ
เขาจะว่าลี่อยู่ให้อยู่หน้าเพราะหลักอายบ้านเมือง
ก็เราว่ามันบ่
แม่น
ตอนเขาสัมภาษณ์ตอนนั้น
โอ
เอ้อ
เฮาว่าเฮาลดโทบ้านนี่
อันบักแปดเก้าเทื่อได้อืม
อืม
เฮาลดโทหาบ่เตียงมาแม่เฮาว่า
ได้ได้
คำเฮาสิบ่อายบ่เนาะ
เออ
เออ
บ่
หึ
เด็กเด็กน้อยเห็นก็เอิ้นเอิ้นใส่ว่าพอตะพายสิอยู่
เออเอิ้นใส่
ปอ
ในว่าจานเว้าเมื่อมาแรงนี่ว่า
โหดแล้วของเจ้าละโหดเนาะเฮ็ดได้ใช่บัดนี้
เฮาก็เว้ารู้แหละ
ตุพาย
อืม
เนาะ
ว้าว
ตุพาย
ฮะ
เฮา
อืม
คารวะแล้วแบบนี้
อืม
อืมยอมยอมยอมเขายอมเจ้า
เฮา
จังพอแล้วจังจัดฮอดอยู่อันอันนั้น
เฮา อันนี้มันแม่น
ป่าอ้อยก็เอาเลย
บ่าวไว้ก็ได้
แต่เรายังบ่ได้ยินบ่
บ่ตัวนี้นี่อันตัวนี้
แต่ว่ายังบ่ได้ยินจากปากเราเนาะ
แม่น
แม่นแต่ว่าเชื่อเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้นี่ตอนนั้นนั่นกับอันเขาเจ้าเว้าว่าอันนี้เนี่ยบ่ตู้พายบ่ได้เว้าเขาเจ้าเว้าเอง
ให้เนี่ยกินแล้วบอกจักโอน ฮะ บอกจักโอน
กับตอนอันนี้นี่ก็แม่นก็แม่นความจริงเฮาเว้าเราความจริงได้
หม้อน้ำยัง
แม่นบ่
นั่นค่ะแกะเวียนอ่ะ
อื
ตัวนี้เว้าว่า
ม
ลูกเมียกับเจ้านี่ก็แม่นอยู่บ่อีบัญชีมันอดบ่ได้คนผู้ชายเนาะ
โอ
เฮ็ดก็
พอ
้
ไล่ยุงนำไล่ยุงนำขอบใจขอบใจ
ยอมรับว่าเฮ็ดนะ
เออ
เออบ่ได้เว้าใดๆดอก
ประตูเคยแบบว่าบอกเขาเมื่อเขาหยังบ่เคยปฏิเสธอยู่บ่
เออยงได้บ่าย สูตรยางมันใส่ยางหลายดิ
บอกมันก็แต่ละมื้อมันก็มาเฮือนตู้หดนี่เด้
ฮะ
มาแล้วมาเพื่อตุพาย
พอแล้วลิ้นลายแล้วลูก
มาเพื่ออยู่หั่นล่ะอีสีอยู่หั่นล่ะเนาะ
โอ้
อ่า
เอาได้คือควายกินก้าเลยเนาะไม่ได้กินทีหนึ่งมันก็ยามแล้ว
ยาม คุ้มอยู่บ่อันเงินห้าล้านน่ะกับงัวตัวหนึ่งน่ะ
คมอยู่ว่ะ
ยังบ่กุ้มเลย
บ่คม บ่คมจังติ
เออ
เออคุ้มไปแล้ว
บ่กุ้มก็ยาแล้วเนาะมันเป็นล่ะ
เนาะ
คุ้มอยู่ดอกตุพายเอ้ย
ยังบ่ทันคมเขาฮู้ก่อนเนาะ
ก็ต่างอยู่อ่ะ
เฮ็ดแนวแล้วบ่
ควรน้อยกินก้าเนาะผู้ใดสิไปคุ้ม
เมื่อก็ไม่เท่านี่มายังมาในเฮือนมาในเฮือนหมอแอวนี่มายัง
ก้าอ่อนเนาะ
เนาะเนาะ
บ่ได้ตู้หดเขามาสืบโตได้ว่ะ
อ้าว
สืบไปซังแล้วว่ะ
เออ
เอ้
เขาว่าโตลิ้นชาวว่าว้าย
ย
อ้าว
มาตอนไหนก็บ่พัง
เขาฮู้จักจังใดบัดนี้เนาะ
ตกใจแล้วตุพายก็ได้เนาะ
เขาอันมันมีแล้วผู้เว้าเนาะ
โดยๆๆ
ก็เว้ามากอะฆ่าเขาเลยอาฆ่าก็ฆ่าแหละก็ยาก็เสียกับเจ้าเนาะจังว่า
อืม
ขึ้นแฮงขนาดตอนนั้นเนาะตู่เนาะ
โธ่
โย่มันสิบ่หึนเนาะ
หึนหึนแนวมันอยากให้แหล้วเนาะคน
อืม
แต่แม่นเจ้าของเฮ็ดผิดเนาะก็อยากให้อีหลีบาดนี้
หาเจ้าผิด หน้าที่ที่ไปปะที่ไปบาปไม้ไปช้างทางเจ้าคนลุงตาเนาะ
ใหม่เด้ตุพายเอ้ย
บอกเขาเฮาไปอยู่นะเขาน่ะคือนี่เฮาลิ้นซื่อๆก็เฮาเสียสิไปให้ไปเครียดไปซัง
โอ้ ผิดผิดตุพาย
เว้าอะไรก็บ่แล้วล่ะเสียอืมเอากัน
เออ
อันไหนก็บ่แล้ว
เจ้าคือบ่แต่ง
จื้อบ่ลาบบ่จื้อบ่
จื้อบ่
ลาบลาบอยู่บ่จื้ออยู่บ่บัดนี้
มันบ่จื้อแล้วบัดเด้อ
ลาบ่ชื่อกูเบิดเนาะ
ลาบบ่จื้อโอ
ลาบบ่จื้อ
้ย
ลาบบ่จื้อ
โรยซื่อๆเนาะ
ลาบหาบ่จื้อ
อืมโดยซื่อ
ยังยังสู้ต่อเนาะ
หั้นเด้โรยซื่อๆ
ๆก็สิว่านั่น
โดยโดยจะชื่อ
คำว่า
อืม
โดยโดยตัวนี้เนาะแป๊บหนึง
คือมาอยู่ในใช้กันเนาะ
อืม
คำมายิงมาอีมาเพื่อไผก็สิทนบ่ได้เนาะ
โอ
แม่น้
แม่นแล้ววะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
เพราะว่าเจ้าว่าคอยคำมาอยู่น้ำใสสั่นคือกันแหละคำมีบ่ได้โอ้ยมาเช้าก็มามาแรงก็มามาอีมาชีมันก็สิอดบ่ได้คนน่ะเนาะ
เข้าน้ำยังบ่ได้ขาดเด้อแต่
โอ
แต่อึดข้าวอึดน้ำบ่
้
คันอยู่ไผอยู่มันจะเป็นไปสั่ง
อันก็ห้างก็เห็ดนาปีนี้ก็ซื้อกินน่ะนะ
หาเฮ็ดนาไปนี่
เขานะแม่
แล้วก็เฮ็ดปีนี้บ่นาน
ตะกี้ได้จ้ะ
บ่ได้เฮ็ดบ่มีผู้พาเฮ็ดได้ลูกบ่ได้มา
อืม
แต่ว่าเราก็ลูก
เอ่อ
เพิ่น
ไผเฮ็ดจ้ะผู้อื่นเฮ็ดบ่
ยังน้อยเนาะตะกี้เนาะแม่นล่ะ
ผู้อื่นเฮ็ดหันค่อยน่ะบ่ได้เฮ็ดแล้วก็ลูกไปหาเงินเบิดเด้ไปซื้อกินน่ะนะอันนี้เขามาปีนี้
ให้ผู้อื่นเฮ็ดเขาก็ให้
เขามาปีนี้แล้วก็
บ่
เฮ็ด
โหดอีหลีเนาะ
โหดเลยเนาะตัวพาย
แบบว่าลูกมันแบบว่าเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเวียกได้เนาะเอ้ยเนาะ
โอ้โหเขาใหญ่เขาไปไทยเบิด
ว่าว่าตัวพายใช่ตอนนั้นมาอะไรก็คือว่าเลิกกันตอนก็มีเรื่องกันนะเลิกกันนะเนาะ
เฮ้อก็บ่แล้วก็ยอมกับเจ้าแล้วก็เอา
เลิกกันพอกลับมาเอากันอีกบอกคือเลิกกันแล้ว
เอาบุรบัตรเขาเขาก็ให้เอาแล้วเนาะ
แล้วเขาให้เอาอีกเขากะว่าสิเลิกดนต่อได้บ่เดือนหนึ่งตอนนั้นนะ
กว่าแล้ว
กว่าบ่เนาะขึ้นไปสิเลิกเลยได้ผลสุดท้าย
ป้า ล่ะ
กลับมาเอา
เอาพัดลมไปเปิดเถอะ
อ่า
อีกได้
นะนั่งควันเลย
เพราะเฮาบ่ได้จากปะ
ใส่ยางลายพอปะนะ
เอาเปิด
เพราะเฮาบ่ได้จากปะเนาะ
เปิดพัดลมใส่ดู
แล้วใส่ยางลายพอ
แสดงว่าของแท้อลิมเนาะ
มันใส่ยาง
เออนี่ละนี่ละขอบใจขอบใจ
มันเข้าปอดนั่นน่ะ
อืม
พูดยุงเออ
มันก็ยากของนี่เนาะ
เออแต่
สาวสั่นพังในนี่ก็แล้วแต่สิเปิดสิได้แล้วก็แล้วแต่เนาะ
บ
อืม
อันนี้เรื่องชีวิต
่มันแนวมันธรรมดาธรรมชาติเนาะ
เอาแต่มันผ่านแล้วเนาะ
อืมมันผ่านแล้ว
มันผ่าน
บ่ได้เป็นน้ำลาวมันเป็นน้ำผู้หญิง
เรื่องมันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีต
แม่น
อืม
แต่
ซึ่ง
เว้า
ว่า
ผู้ใดก็สิมีอดีตเบิดหั่น
บ่ได้ไปซีเรียสเรื่องนั้นเลย
เออเรื่องนั้น
ล่ะ
บ่ได้ไปซีเรียสเรื่องนั้น
เนาะ
มีสุขุทุกคนเนาะ
คนเฮาคันบ่มีตัวนั้นก็บ่เป็นไป
แม่น
เอ้ยสั้นก็สิเคยมี
บ่ได้คือเก่า
อันนี้เว้า
อดีตคือกัน
แม่นแม่น
ตามเพิ่นถามเนาะก็เว้าความจริง
อืม
ข่อยบ่ได้นั่นเลย
เฮาบ่ได้ตัวได้เว้าได้ว่าสิตัว
อื อว่าเฮ็ดแล้วบาดนี่
ว่าตัวเอง
อูด
กิน
ทุกข์
ยุง
ยางอูดยึงเอออูดยึง
ว่ามีบ่ความบ่เคยเนาะอืม
อาตู้พายนี่
เขาเรื่องว่ามันเป็นแล้วมันเป็น
ก็ยังดี